เสีย เสีย วันนี้มาทำอะไร
ครับผม วันนี้วันนี้มางานผ้าครับผม
เฮ้ยโอ้เสียจะรวยจะจะรวยไปใหญ่แล้วเนี่ย
ก็เมื่อไหร่ก็รู้อยู่ผมผมทำ
ฮะ เสียเอาทุกอย่างเลยเหรอ
ผมบอกแล้วยอดนี้ปีนี้ผมทำยอดได้เท่าไหร่
โอ้โห
ผมเป็นคนใหม่ผมจะเป็นแบบคนแบบว่าคนมาไขว่คว้าจะหาผม
โอ้
ผมไม่ต้องไปไขว่คว้าหาใคร
โอ้ เสียเสียรู้หน่อยรู้รู้แฟชั่นเสียการแต่งตัวนี่หน่อยวันนี้เสียมาทำงาน
วันนี้
โอ้โห
ไม่ใช่วันนี้ชุดอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านของเสีย โอ้ สุดเลย
ชุดอยู่บ้านเป็นเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
โอ
นี่อยู่บ้านเดินตลาดเดินตลาดเช้าไปชุดหนึ่ง
้ โอ้โห
อยู่บ้านอีกชุดหนึ่ง
อ๋อแล้วชุดประชุมเนี่ยเดี๋ยวมีชุดประชุมไหม
ไม่ช่วยช่วยผมจะดูกันเดี๋ยวต้องติดตามกันแล้วจะรู้ชุดเป็นยังไง
โอ้โหวันนี้วันนี้วันนี้มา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 ปล่อยมาขายผ้า
ครับผมวันนี้น้องๆมาผ้าครับผม
มีอะไรมีอะไรขายบ้างเสียมีอะไรขายบ้าง
วันนี้ไม่มีผู้ยีนครับผมผมเป็นแฟชั่นยีนครับผม
ยีนเลยเหรอ โอ้โห
ยีนผมก็เป็นของแท้แบบครับผมของเทียมผมจะไม่แตะต้องเลย
เสียส่งออกยีนด้วย
ครับผมก็ไม่ได้ถือว่าส่งออกนะถือว่าแบบว่า มันประมาณประมาณมันไม่ได้ส่งออกอ่ะไม่ส่งออกนอกไม่ส่งออกอะไรแค่ประเทศประเทศไทยเฉยๆครับผมเอาไปเครือข่ายไทยไว้แบบ
<laughs> โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวติดตามผมมาเดี๋ยวรู้ว่าชุดต่อไปผมชุดอะไรครับ
โอเค ผมนี่ไงผมติดตามชีวิตประจำวันของเสียมากเลยตอนนี้
โอเคครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม
ดูดิ โอ้ย เอามีมีคนโทรมาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
ไม่ไม่ว่างเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ไม่ว่างครับเดี๋ยวช่วงนี้งานเยอะนะ
อืม
ต้องขอโทษทีแล้วถ้าผมไม่เวลาคุยต้องขอโทษทีนะที่นี้ด้วยนะครับผม ไม่ว่างเลยผมนะ
โอ้ยยังไม่ว่างเลยนะครับ กดโทรศัพท์อยู่ตลอดเลย เอาดูสิ เออ
มันมันคนมันมันจะว่างมันยากนิดนึงนะ
เอาไปไปเดินเดิน โอ้นี่นี่ตรงนี้ที่เป็นคลังผ้าของเสียเลยเหรอ โอ้โห นี่โอ้โห ดูนักธุรกิจ นี่นี่เป็นไงเรื่องจริงนะครับ นี่ดูครับ เป็นไงมีน้องๆมาเลยครับนี่
นี่บอกนี่ ใครใครกล้าขับรถส่งอย่างนี้ ลูกค้าดัง
อันนี้พี่สู้ชีวิตหรือชีวิตสู้พี่เนี่ย
โอ้
ไม่ใช่ลูกค้าบอกว่าพี่จาถ้าผมสั่งเนี่ยผมสั่งชุดเปิดร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ย
นี่
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นี่
ถ้าพี่ไปส่งเองอ่ะผมซื้อถ้าพี่ไม่ไปส่งเองผมไม่ซื้อเออได้ผมส่ง
<coughs> นี่ นี่
จัดให้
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 ถ้าเหมือนจราจรก็ไม่กล้าโบกผมบอกพี่ถ้าโบกโบกปุ๊บพี่จับรถผมเลย
อ๋อ อ่า
เพราะพี่ต้องช่วยจับรถผมลงหาทางไม่ได้
อันนี้เรื่องจริงนะครับ น้องๆมาจากสปเลยนะครับ นี่มหาเสียชานะครับ
นี่ดูดูเลย
นี่น้องๆมาจากสปแล้วครับมหาเสียชาครับเป็นไงครับ
นี่ผมรัดสายเลยนะ
หาเสียชาแล้วครับธุรกิจนี้
ผมรัดสายอย่างนี้นะ นี่เนี่ยไม่ดูจ้า
เสียชาเสียชาผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมเออโอเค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 
ครับผมครับผมเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ